สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนางสาวพรรณรายปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรพ หก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบเอ็ด ราย เป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท สามสิบสาม สตางค์ ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน ห้า ราย เป็นเงิน สองแสนแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพ หก มอบหมายให้นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวพรรณรายปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวชนะการร่วมเงิน นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จัดโดยสำนักงานเขตคลองสาน สภาวัฒนธรรมเขตคลองสาน ร่วมกับอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ พิธีตักบาตรพระสงฆ์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีวางพานพุ่ม ในการนี้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สรพ หก ลงนามถวายพระพร ณ สำนักงาน เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สรพ หก สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลน์แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ สรพ หก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน